แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกา เอิงเออเอิงเอยโอ้แม่แก้วสาริกา
วันที่ 20 พฤศจิกายน เป็นวันกองทัพเรือ มีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
บ่ายวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 ขบวนเรือพระที่นั่งเคลื่อนจากท่าราชวรดิตแล่นไปตามลำน้ำเข้าเทียบท่าโรงเรียนนายเรือพระราชวังเดิม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศขาวทหารเรือ ส่งพระมาลากอกแฮทดำเสด็จขึ้นณพลับพลาที่หน้าประตูโรงเรียนนายเรือหลังทรงประกอบพิธี และทรงชักเชือกเปิดธงที่ประตูโรงเรียน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานลายพระหัตถ์ในสมุดเยี่ยมความว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก 125 เราจุฬาลงกรณ์ ปร.ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า การเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนนายเรือในวันนั้นถือได้ว่าเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์การทหารเรือสยาม ถึงแม้กิจการทหารเรือได้ถือกำเนิดมาแต่ก่อนแล้ว แต่ทหารเรือก็ได้ถือเอาวันสำคัญนี้เป็นวันกองทัพเรือสืบมาจวบจนปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพเรือถวายความจงรักภักดีแด่สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งการถวายงานด้านต่างๆ การถวายความปลอดภัยแด่ราชวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดจนได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสืบมา
พวกพี่ๆทหารเรือ เวลาอยู่ในเรือรบทำอะไรกันครับ
ตรวจพบเป้าเรือผิวน้ำต้องสงสัย
ส่งฮอซีฮอคเข้าตรวจสอบเป้า 1137 เตือนภัยผิวน้ำขั้นแดง ประจำฐานรบ
ตรวจพบเรือผิวน้ำข้าศึกในแบริ่ง 180 ระยะ 100 ไมล์
ยาเพิ่งชาการครับขออนุญาตโจมตีเป้า 1137 ครับ อนุญาต
การปฏิบัติงานในเรือหลวงเรือรบแห่งราชนาวีนั้น ทหารเรือทุกนายในเรือแต่ละลำ ต่างมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ทุกคนเป็นส่วนสำคัญที่ให้เรือพร้อมปฏิบัติการ ถึงแม้ในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม แต่ก็ต้องมีความพร้อมและความชำนาญในการทำการรบทางเรือ อันเป็นหลักประกันในการป้องกันประเทศทางทะเล ทั้งนี้การทำหน้าที่ในทะเลยังครอบคลุมความมั่นคงทางทะเลอีกหลายด้าน เช่น การคุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเลให้ปลอดภัย ปัญหาโจรสลัดและการปล้นเรือ การคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีอยู่หลากหลาย รวมถึงการรักษากฎหมายที่กองทัพเรือได้รับมอบ ทุกชีวิตของทหารเรือไม่ว่าในเรือรบขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ห่างจากบ้านและครอบครัวอันเป็นที่รัก หลายครั้งต้องออกทะเลเป็นเวลานาน แต่ทหารเรือทุกนายต่างทำหน้าที่เหล่านี้ด้วยสำนึกอย่างเต็มใจ นอกจากเรือรบแล้วกำลังรบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกำลังอากาศนาวี กำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กำลังนาวิกโยธิน ก็เป็นองค์ประกอบกำลังรบที่สำคัญของกองทัพเรือ รวมทั้งเรือในลำน้ำโขงของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงกองทัพเรือ ซึ่งกำลังรบเหล่านี้ต้องอาศัยหน่วยสนับสนุนอีกหลายหน่วยงานในกองทัพเรือ ที่มีภาระหน้าที่ไม่แพ้กัน และในยามที่ประเทศชาติต้องการการแก้ปัญหาเพื่อให้ประเทศเดินหน้า แก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง หน่วยงานทั่วทั้งกองทัพเรือก็ได้มีส่วนในการร่วมแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชน
กล้วยผมส่งออกเชียวนะ ทหารเรือเกี่ยวข้องอะไรด้วยไหมเนี่ย
เรือสินค้าขนาดใหญ่ขนส่งสินค้าจากประเทศไทยมุ่งหน้าออกทะเล เดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ด้วยเป็นที่ทราบกันดีว่าการขนส่งที่มีต้นทุนต่ำสุดคือการขนส่งทางทะเล ประเทศไทยต้องพึ่งพาการส่งออกนำเข้าผลิตผลทางการเกษตรและสินค้าต่างๆทางทะเลเป็นหลัก หากเกิดความไม่ปลอดภัยต่อเส้นทางเดินเรือเหล่านี้ก็จะเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ดังจะได้เห็นจากเส้นทางคมนาคมทางทะเลในบางภูมิภาคของโลก แม้ไกลจากน่านน้ำไทยออกไปอีกซีกโลก เช่นที่ผ่านมากองทัพเรือได้ส่งเรือไปทำหน้าที่ร่วมกับกำลังทางเรือนานาชาติถึงทะเลโซมาเลีย และยังมีความต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เป็นหนึ่งในการคุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเลที่มีผลกระทบถึงไทย สินค้ามูลค่ามหาศาลเหล่านี้กำลังถูกขนส่งออกไปทั่วโลก นำสิ่งที่ดีมากมายมาสู่คนไทย
ปัญหาภาวะโลกร้อนน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ประชาคมอาเซียนจะต้องให้ความสนใจค่ะ เพราะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ขึ้นในกลุ่มประเทศอาเซียนหลายครั้ง โดยเฉพาะล่าสุดเหตุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไหเยี่ยนที่ฟิลิปปินส์ก็มีสาเหตุมาจากภาวะโลกร้อน เห็นทหารเรือซ้อมรบคงต้องถามว่าแล้วจะไปรบกับใคร เพราะขณะนี้ก็กำลังจะเป็นประชาคมอาเซียนแล้วค่ะ
การรวมตัวของชาติในภูมิภาคที่เรียกว่าประชาคมอาเซียนนั้นเป็นสิ่งที่ดี และไทยก็ให้การสนับสนุนทั้งยังเป็นหลักสำคัญของประชาคมมาโดยตลอด กองทัพเรือมีกิจกรรมที่มีส่วนส่งเสริมอยู่ด้วยหลายประการ ความร่วมมือในการรักษาความมั่นคงทางทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลในภูมิภาค ล้วนเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่กองทัพเรือในประชาคมอาเซียน ต่างมีความจำเป็นที่ต้องเตรียมความพร้อม ประเทศไทยก็เช่นกัน ความพร้อมเหล่านี้หมายถึงการพัฒนากองทัพในทุกๆด้าน นอกจากการแสดงออกถึงเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศแล้ว ข้อขัดแย้งในเรื่องต่างๆก็อาจเกิดขึ้น เช่น ปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่อ้างสิทธิ การก่อการร้ายที่อาศัยแหล่งผลประโยชน์ทางทะเล ภัยพิบัติทางทะเลขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นทั่วโลกและรุนแรงขึ้น การฝึกของกองทัพเรือจึงได้กำหนดครอบคลุมทุกมิติที่กล่าวมา
เอ๊ะนาวิกโยธินนี่ใช่ทหารเรือไหมครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดี ปฏิบัติภารกิจ ด้วยความปลอดภัย
AV คลื่นที่2แต่หาด
กำลังนาวิกโยธิน หนึ่งในกำลังทางเรือของกองทัพเรือ ด้วยยุทธวิธีการรบจากทะเลสู่ฝั่ง ทหารนาวิกโยธินยังคงความพร้อมและเสริมสร้างศักยภาพอยู่เสมอมา ด้วยปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ทหารเรือจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้เป็นส่วนสำคัญของกองทัพเรือที่ร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการร่วมแก้ปัญหา เพื่อนำสันติสุขกลับคืนมา ภายใต้แนวทางตามพระราชดำริ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ทราบว่ายุทโธปกรณ์มีราคาที่แพงมาก ทหารเรือพึ่งพาตัวเองได้อย่างไรครับ
ภารกิจแห่งทะเล ความรับผิดชอบในพื้นที่อันกว้างใหญ่ เรือรบหนึ่งลำมีความจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และอุตสาหกรรมต่อเรือทั้งในและต่างประเทศ กองทัพเรือมีความจำเป็นต้องใช้เรือรบหลากหลายประเภทตามยุทธวิธีและลักษณะของภารกิจ อู่ซ่อมสร้างเรือขนาดใหญ่ของกองทัพเรือ ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง การซ่อมบำรุงเรือจนถึงการต่อเรือเองตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานแนวทางแก่กองทัพเรือ อีกทั้งงานวิจัยของกองทัพเรือก็นับได้ว่ามีส่วนสำคัญยิ่ง เหล่านักวิจัยของกองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นเพื่อนำผลมาต่อยอดอย่างเป็นรูปธรรม
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณเค้กมากที่ให้โอกาสมาร่วมโครงการดีๆสำหรับวันนี้เอ๊ะแล้วต่อไปคุณเค้กมีแผนที่จะไปเที่ยวที่ไหนต่อครับเนี่ย
ค่ะ โอ้จริงๆแล้วหลายที่มากค่ะแต่ว่าตั้งใจว่าอยากจะไปทะเลค่ะ
อ๋อครับผม
เอ๊ะพูดถึงเรื่องทะเล ทหารเรืออยู่กับทะเลตลอดเวลานี้ได้ดูแลแล้วก็รักษาทะเลบ้างหรือเปล่าคะ
จากป่าชายเลน ชายฝั่งทะเล เกาะและทะเล ความต่อเนื่องของระบบนิเวศทางทะเล ทรัพยากรอันล้ำค่ายิ่งของไทย ส่วนหนึ่งคือบ้านของกองทัพเรือ นอกจากเหล่าทหารเรือจะต้องรักษาดูแลบ้านของตนแล้ว การดูแลรักษาพื้นที่อื่นๆก็ได้ลงมือทำมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งทำหน้าที่ปลูกฝังเผยแพร่การอนุรักษ์ธรรมชาติแก่พี่น้องประชาชน
อาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันมีอะไรบ้างคะ เด็กๆถามกันมาเยอะเลยว่าอยากเป็นทหารเรือ แล้วเด็กๆต้องทำอย่างไรบ้างคะ
การสร้างคนจากนักเรียนทหารในหลักสูตรต่างๆของกองทัพเรือ คือวิถีแห่งการสร้างเหล็กในคน ตามปรัชญาของทหารเรือ มากกว่าการเป็นทหารคือความเป็นชาวเรือ ไม่ว่าจะระดับสาขาไหน กองทัพเรือก็ยังคงสร้างคนเพื่อสืบสานจิตวิญญาณแห่งทหารเรือไทย คำตอบว่าจะเป็นทหารเรือได้อย่างไร ยังคงเป็นคำตอบที่ผิวเผิน สำคัญกว่านั้น คือ ทหารเรือรุ่นต่อๆไป จะเป็นอย่างไร กองทัพเรือยังคงสร้างคนเพื่อให้เป็นคนของประเทศชาติและประชาชนในมิติอื่นๆนอกจากทางการทหารมาโดยตลอด กองทัพเรือยังคงเดินหน้าพัฒนากำลังพลด้วยศักยภาพทางด้านการศึกษา เปิดโอกาสให้คนรุ่นต่อไปก้าวเข้าร่วมปกป้องและพัฒนาชาติอย่างจริงจัง
ด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่ คือจิตสำนึกที่เหล่าทหารเรือทุกนายต่างยึดมั่น กำลังพลของกองทัพเรือทุกนายก็จะทำงานด้วยความพยายาม และความทุ่มเทอย่างสุดกำลังความสามารถ เพื่อให้กองทัพเรือเป็น กองทัพที่ประชาชนเชื่อมั่น และภาคภูมิใจตลอดไป
กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ คือคุณค่าที่เหล่าทหารเรือทุกนาย ยังคงยึดมั่น วันนี้และวันข้างหน้า ด้วยสำนึกที่มีต่อแผ่นดิน เรือหลวงเรือรบแห่งราชนาวีไทย ยังคงเดินทางพาเหล่าทหารเรือทำหน้าที่ต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น